สวัสดีครับผม
สวัสดีครับกลับมาพบกับเรารายการจัตุ้ยวิทอาร์ตวันนี้จะเข้าไปชมเป็น แกลเลอรี่หอศิลป์แห่งหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่าสปาดา
ซึ่งเดิมเป็นวัง
เป็นวังเก่า
นะฮะก็อีกอะสวยมากเพราะว่ามันไม่ได้หอศิลป์ยุคใหม่ที่เป็นแบบฉากเรียบๆ
ครับ
ตัวมันประดับประดาเพดานเสาเสานะครับเพราะนั้นสวยจริงๆนะครับเป็นที่หนึ่งที่
ใช่ครับ
strongly recommend นะครับ
อืม
Galleria Spada นี่ก็ สร้างตั้งแต่ 1540 นะครับ
อืม
และต่อมาเนี่ย1632 นะครับ ก็เรียกว่าถูก ซื้อนะฮะโดยพระคาร์ดินัลบานา ดิโนสปาดาก็เลยชื่อหลังจากนั้นก็ชื่อสปาดาเลย
เห็นบอกว่าสถาปนิกนี่ก็คือเป็นคนเดิมที่คุยกันบ่อยๆครั้ง
บาโทโลมิโอบาโรนิโน
บาโทโรเมโอ บาโรเรโน
อันนี้อีกคนหนึ่งนะครับ
อ่ะอีกคนหนึ่ง
ส่วนอีก section หนึ่งเนี่ยที่บอกว่าเป็นห้อง
อ๋อ
perspective ลึกนั่นคือบารอมินี
อ่า
ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะแต่คนนี้ดังว่ามาจากมอนทัว
ก็คือมีทั้ง อ่า
อันนี้คือสร้างวังก่อนนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงอีกทีเนี่ย
อ่า อ่า
ที่บอกว่าชื่อบารอมินี
อ๋อมีทั้งบาโทโรมิโอกับ
และก็บารอมินี
บาโรมินี
คือดังทั้งคู่พูดง่ายๆ
ดังทั้งคู่เลย
นะครับ แล้วก็ <coughs> อย่างที่บอกนะฮะมันจะมีเขาเรียกว่า perspective gallery
<laughs> ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูเป็นผมไปยืนอยู่ตรงนั้นพอดีเลยคือวันนั้นที่ไปก็จังหวะดีมากก็คือ ไกด์ของ ที่นี่เขาก็ไปยืนให้ดูไปเดินเข้าไปให้ดู
อืม
คือมันวาดทำให้เหมือนเป็นอย่างนี้สมมติมันลึก8 เขาวาดให้ลึกเหมือนเป็น15 คือมันจะวาดเพดานมันเล็กๆๆๆลงไปเรื่อยๆนึกออกไหมซึ่งดูลึกกว่าระยะจริงนะฮะซึ่งจริงๆไม่ได้ลึกเท่านั้น
อ่า ครับ อืม ครับ
ก็อันนี้เป็นผลงานของบารอมินีแล้วก็อาจจะ งานอื่นด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่ง เขาบอกอ๋อจริงๆเขาบอกว่าอ๋อนี่ไงจริงๆ8 เมตรแต่ดูด้วยตาเนี่ยอาจจะหมายถึงดูว่าอาจจะถึง30 เมตร
อืม
เข้าใจไหมค่อยๆวาดให้มันลึกเข้าไปด้วยเพราะนั้นก็
ครับ
น่าสนใจนะครับนะฮะ แล้วก็มีงานชิ้นสำคัญหลายชิ้นนะครับ นะฮะงานของเจนทิเลสกี้นะจิตรกรคนสำคัญของยุคบาโรกที่วาด
อืม
Madonna and Child
อืม
นะครับ แล้วก็รูป Dido Dying นะครับที่ถ่ายทอดอารมณ์ความเจ็บปวดที่อย่างลึกซึ้ง ของฟรานเชสโกบาบิเอรี
อืม
นะงานของติเชียนก็มี
ครับ
งานของคาราวัจโจก็มีคือนักโกงไพ่ นะฮะแต่ก็ ถกเถียงกันหน่อยว่ารูปจริงไม่รูปจริงแล้วเราไปดูกันเองนะตรงนี้
ครับ
นะฮะส่วนก็จะมีงาน ดีๆของคนอื่นเยอะแยะเลยนะครับพวกวังนี้จะเก็บงานดีๆของ งานศิลปะดีๆไว้เยอะนะครับ
ก็คือคุ้มเลยได้ดูทั้งสถาปัตยกรรมที่เป็นสไตล์บาโรกแล้วมีศิลปะแบบของ masterpiece ของศิลปินดังๆอีกหลายท่านเลย
ด้วยแล้วก็ไปดูไอ้นั่นไอ้ห้องชิ้นเอกนะฮะของบารอมินีนะครับอันนี้คือทั้งอันเนี้ยทั้งคนแรกสถาปนิกคนแรกคนที่สองดังทั้งคู่เลย
ครับ อืม ครับ
นะฮะอันนี้ก็ไม่การตรงเมืองนี้ก็เดินถึงนะฮะ
ครับ
เดินไปดูเหมือนกันเลยเดินกันตอนนั้นไปเดิน5 วันเลยเพื่อจะดูครบทุกอย่างนะฮะก็ must see นะครับ
ไม่ควรพลาด
ในปลายเดือนมีนาหน้านะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ